สวัสดีครับเพื่อนๆ Thai Marine นะครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมโอ้โห วันนี้แม่งดูไปแล้วก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ถ้าตัวจริงหล่อแบบนี้โอ้โหสาวติดตรึม <laughs> วันนี้มาปิดโปร 12 แรงม้า 2 จังหวะบอกแล้วได้ใช้งานรีบมานี่แย่งกันอีกคนก็จะเอานะมันรอไม่ได้เพราะสินค้ามันจัดโปรครับเพื่อนๆขายถูก <laughs> ขายต่ำกว่าต้นทุนด้วยซ้ำไปนะครับผมค่าส่งคิดตามจริงนะเอ๊ะแต่แปลกช่วงนี้ทำไมลูกค้าจันสั่งเยอะจังนี่ไปจันอีกเครื่องนะครับไม่รู้พี่เอาไปเล่นน้ำจืดหรือน้ำเค็มนะครับผมก็แนะนำอย่างนี้นะครับเล่นน้ำเค็มนะพี่เล่นเสร็จก็เอาขึ้นมาบนบกใช่ไหมครับไล่น้ำจืดนะ3-5 นาทีนะครับผมไล่น้ำจืดเสร็จแล้วนะครับผมพี่ถอดปลั๊กน้ำมันนะครับแล้วก็สตาร์ทจนเครื่องดับไปเองเลยนะครับคราวนี้พี่เก็บใช้งานได้ยาวๆเลยแล้วก่อนลงน้ำเค็มนะครับก็ฉีดสารเคลือบไปนะครับแบบคลิปเก่าๆที่ผมทำให้ดูนะฉีดสารเคลือบไปนะส่วนของภายในเครื่องยนต์เรือนี่สามารถโดนน้ำได้นะครับผมผ้าชุบน้ำเช็ดหรือน้ำราดไปก็ได้ครับผมต้องทำความสะอาดด้วยนะเวลาเล่นทะเลครับผมขี้กงขี้เกลือมันเกาะแล้วมันจะลำบากครับผม เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง2จังหวะก็อย่าลืมผสมน้ำมันออโตลูปนะครับผมช่วงแรกก็เบนซิน30 ลิตรต่อออโตลูป1ลิตรนะครับ run-in 10 ชั่วโมงพอพ้น run-in แล้วก็เปลี่ยนเป็นเบนซิน40 ลิตรต่อออโตลูป1ลิตรนะครับผมไม่เข้าใจตรงไหนก็ไลน์มาถามได้ตลอดนะครับผมโอ้โห <laughs> ใช้ได้เว้ยโอ้โหเอฟเฟกต์นี่มันใช้ได้นะเพื่อนนะมาดูเครื่องกันดีกว่าครับผม <laughs> เป็นเครื่องใหม่แกะกล่องนะเพื่อนนะ ผมจะแถมสติกเกอร์ไปให้ในกล่องนะครับผม ถังน้ำมัน 12 ลิตรนะครับผมเวลาพี่ใช้แล้วอย่าลืมเปิดวาล์วอากาศตรงนี้นะครับถ้าลืมเปิดเครื่องก็สตาร์ทไม่ติดนะครับผมในถังน้ำมันต้องมีอากาศเข้าไปบ้างนะครับผมชุดสายลูกบีบนะครับผมชุดสายน้ำมันนะครับ เป็นปลั๊กตัวเดียวกับยามาฮ่านะครับผมถ้าเสียหายก็สั่งออนไลน์ได้เลยครับบอกเขาว่าใส่กับยามาฮ่าครับผมเครื่องยามาฮ่านะอุปกรณ์ของแถมก็มีครบนะครับหัวเทียนนะครับยางใบพัดปั๊มน้ำนะครับเครื่องมือนะครับคู่มือนะครับ สาย safety ไปถึงพี่ก็ตั้งกล้องแบบนี้นะครับถ่ายวิดีโอแตกหักเสียหายเดี๋ยวผมรับผิดชอบให้เลยนะครับเครื่องมีปัญหานะครับหาช่างใกล้ๆไม่ได้จริงๆก็ส่งมาเดี๋ยวผมเช็ค service ให้แล้วก็ส่งกลับไปนะครับผมก็เครื่องนะครับผม2จังหวะตัวนี้ต้องอย่าลืมผสมออโตลูปและต้องไม่ลืมดูน้ำออกท้ายเครื่องนะพี่นะระบบระบายความร้อนตัวนี้จะต้องพึ่งน้ำนะครับผมสำคัญนะครับผมถ้าเพื่อนใช้งานตามที่ผมแนะนำนะครับรับประกันใช้งานยาวครับสตาร์ทง่ายมากเลยครับดูน้องทารันนะครับที่ไปทำเอาเครื่องไปใช้นะครับทำรีวิวสตาร์ทเองขับเองเลยครับผมเครื่องรุ่นนี้จะเน้นเรื่องประหยัดนะครับผม12แรงม้าแรงม้าสูงนะครับซีซีจะต่ำเพื่อชดเชยการประหยัดน้ำมันนะครับถังเล็กนิดเดียวครับขับได้ทั้งวันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Thai Marine ไว้ด้วยนะเพื่อนนะแล้วจะหาเครื่องดีๆหาเครื่องราคาถูกให้เพื่อนๆได้ใช้กันสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เจอแต่ลูกค้าดีๆครับผม บัดซบจังเลย <laughs> ไปแล้ว
闇雲に探してた世界幻。